สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องใหม่ของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะได้ทำ ช่องใหม่ช่องนี้กับเพื่อนๆสนิทที่รู้จักกันนะครับ หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ ผมสนิทชิดเชื้อตั้งแต่ในอดีตนะครับ ไม่ว่าวงการสะสมหรือวงการที่เราคุยเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ สมุดปูม The Log Book ครับ วันนี้เป็น EP แรก ผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับว่า คลิปแรกๆที่ท่านจะได้ชมกันนะครับ เป็นคลิปที่ แย่มากสำหรับคุณภาพของภาพและเสียงนะครับ คือเป็นคลิปที่ผมบันทึกไว้ตั้งแต่ประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าจะบันทึกไว้เพื่อเป็น ความทรงจำเรื่องราวไว้ แล้วก็กะว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะนำมาเล่านะครับ แต่ไหนๆได้บันทึกไว้แล้วนะครับ ก็เลยอยากนำคลิปที่ผมเคยทำนะครับคลิปนี้ผมน่าจะบันทึกไว้ตั้งแต่ประมาณช่วง 12-13 สิงหาคม 2560 นะครับ ย้อนไปก็ประมาณ 4 ปีเศษๆประมาณ 4 ปีนะฮะ เป็นเรื่องนะครับที่ อาจารย์ผู้ชงจันทวิทย์นะครับ ท่านเคยได้ รับราชการนะครับ แล้วก็ได้ พำนักอยู่ที่ตึกอยู่ในพระตำหนัก วังสวนจิต ซึ่งเรื่องนี้จริงๆจะว่าเป็นเรื่องหลอนมันก็ไม่เชิงนะครับ จะเป็นเรื่องผีมันก็ไม่แน่ใจว่า มันจะใช่เรื่องผีหรือเปล่า แต่มันเป็นเรื่องราวลึกลับ ซึ่ง ผมอยากบันทึกเอาไว้ ซึ่งใน 3 ตอนแรกนะครับ จะเป็นเรื่องผีในวัง ผีในวังก็บางเรื่องก็เป็นเรื่องน่าจะเป็นผีจริงๆนะครับ เป็นเรื่องลึกลับจริงๆนะครับ ก็เริ่มด้วยวังสวนจิตนะครับ วังบางปะอิน แล้วก็ไปจบที่วังนารายณ์ 3 ตอนนะครับ เรื่องทั้งหมดนะครับที่ จะได้ฟังดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดจาก ประสบการณ์โดยตรงของผู้เล่านะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เล่าต่อๆกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเล่าต่อไปนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นประสบการณ์ส่วนบุคคล นะครับ เจอโดยตัวของผู้เล่าเองนะครับ และผมอยากให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยซึ่งก็มีผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าบันทึกเก็บไว้เธอไม่เป็นไรหรอกมันคือประสบการณ์เรานะครับ ก็ ฟังเป็น ความบันเทิงแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดมาก แล้วก็ ผมเชื่อว่า เรื่องราวต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ ต้องเจอด้วยตัวท่านเองแล้ว คุณจะเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ คลิปที่ว่า เป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ
ผีในวังเนี่ย เมื่อตอน เอาสวนจิตก่อนแล้วกัน
อ่า
จิตรลดาตอนนั้นผมก็มี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็โปรดเกล้า ให้ไปอยู่ใน สวนจิต
อืม
ที่ตึกกรสทุกวันนี้
ครับ
อยู่ชั้นบน ท่านก็มีพระเมตตาอย่างสูงส่งให้ไปอยู่ที่ พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์ องค์สมเด็จพระนิธิฐานเนี่ยนะ
ครับ
ท่านก็มี พระลิขิตมาบอกว่า ให้ไปอยู่ที่นี่ตามสบายเอกสารก็ยังอยู่กับผมอยู่เลยนะ
อืมอ๋ออาจารย์ก็เลยไปอยู่ที่นี่
ก็อยู่ที่นี่อยู่10 กว่าปีนะอยู่ที่สว้นจิตเนี่ยเกือบ20
โอ
ปีอ่ะ
อืม
ก็ ลูกเลิกก็ท่านก็ให้เรียนที่จิตรลดานี่แหละ
ครับ
ทีนี้ผมเนี่ยตอนนั้นก็มีหน้าที่สมเด็จพระนางเจ้าบอกว่า ให้ไปจัดงานศิลปาชีพ ตอนนั้นก็กำลังเปิดใหม่ๆผมไปตั้งแต่ยังมีขี้ฝุ่นแบบมีตัวเขียวโยนไปจมอ่ะคือขี้ฝุ่นหนาขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ถั่วเขียวจมได้
มันก็ไม่ใช่โยนมันก็จมเพราะมัน รอยเหยียบเป็นรอยเท้าแบบมนุษย์
มันเรียกว่า
อวกาศเลยเดินไปแล้วเป็นอะไร
30 ปีไม่มีคนไปยุ่งเลย
ไม่มีใครยุ่งเลยแล้วก็น่ากลัวมากในช่วงนั้นอ่ะ แล้วก็ไปดูสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาเลือกของ
ครับ
ที่พระนางอัมพร
อืม
พระนางอัมพรก็ คือห้องที่รัชกาลที่5ท่านเสด็จสวรรคตนะ
โอ
มันก็จะมีตั้งโต๊ะแต่เป็นโต๊ะหยก
้
ก็เอาโต๊ะหยกตัวนี้ไปแสดง
ครับ
ที่ ย้ายจากอัมพรไปแสดงที่ วิมานเมฆ
โตโย
โต๊ะหยก ซึ่งตอนนั้นก็ เรียกอย่างชื่อเดิมนะสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย
ครับ
แล้วก็องค์โสม ท่านก็นำขึ้นไปที่ห้อง ไปดูห้องที่บรรทม ก็เจอเตียงบรรทม ก็เป็นลูกไม้คลุมอยู่นะเป็นผ้าลูกไม้ทั้งหมดแต่ว่าหลุดลุ่ยหมดแล้วเพราะไม่มีใครขึ้นไปเลย ต
อืมั้
งแต่ เข้าใจว่าตั้งแต่เสด็จสวรรคตแล้วมั้ง
โอ้
หรือว่าอาจจะมีทำไอ้นั่นเป็นครั้งคราวเราก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไม่มีใครขึ้นบ่อยๆเพราะห้องเนี้ยปกติไม่ขึ้นไปเลยแล้วก็เป็นห้องที่ทุกคนก็ ให้ความเคารพสูงให้ความเคารพสูงเราไปถึงแล้วก็ไปโคมอ่ะไปกราบที่นั่นอ่ะเราบอกว่าถ้าเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปเนี่ย
ยำเกรง อืม อืม ครับ
ก็อย่าว่ากันนะ อย่าว่าเรานะคือท่านคงไม่ว่าแต่เทวดา
ที่ดูแล
ที่เราดูแลเนี่ยอาจจะเคืองอ่ะว่าเราเป็นขี้ข้าระดับ7เนี่ยจะขึ้นไปทำละลาบละล้วงอะไรเงี้ยมันก็บางทีเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าควรทำ
อา ครับ
ท่านก็บอกว่าแหม ขึ้นโมเนีย รู้สึก สยอง
อืม
เพราะว่า ไม่มีใครขึ้นมาแล้วก็ห้องเนี้ยเข้าใจว่าท่าน คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยท่านหวงห้องนี้ไม่อยากให้ใครขึ้นมา
อ๋อปกติท่านก็ห่วงอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ล่ำลือกันว่าตั้งแต่ มีลิฟต์นะสมัยก่อนมีลิฟต์
มีลิฟต์ด้วย
ด้วยลิฟต์ที่เหมือนกับที่บางปะอินก็มีลิฟต์อ่ะ
อืม
มีลิฟต์ขึ้นไปปุ๊บ วันที่เสด็จสวรรคต อ่ะ มันก็ติดรถ ลิฟต์ติดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่มีการใช้ลิฟต์อีกเลยเพราะรถมันค้างพอเอาพระบรมศพลงมาขึ้นปุ๊บมันก็ลิฟต์มันก็ค้างเลย
โอ
ก็ไม่มีใครทำอะไร
้
เดี๋ยวผมเชิญ
ที่คนที่จะมารับผมเนี่ยชื่อคุณเอื้อยหรือคุณเอื้อง
ครับ
ที่จะมารับผมไปเป็นวิทยากรที่ วิมานเมฆตอนนั้นผม ได้พักอยู่ที่ ตึกกรส กองราชเลขานุการในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในช่วงนั้น ก็มารับก็นัดว่า ประมาณทุ่มหนึ่งจะมารับ ไป เตรียมการ พอกว่าจะเด็ดก็คงดึกอ่ะแต่จริงๆเราไปจัดเสร็จแล้วเครื่องหยกที่ย้ายจากห้องพระบรรทมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ จาก พระยางอัมพรไปวิมานเมฆมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอก ก็ไปจัดขณะนั้นผมก็ คอยรถ พอ2 ทุ่มประมาณทุ่มครึ่งกว่าๆฝนตกหนักมากเลยมองแทบจะถนนไม่เห็นเลย
อืม
มันก็มีรถมาจอดที่ตึกกรส สีไข่ไก่ แล้วก็เปิดไฟวาบวาบ2 ครั้ง เราก็เห็นเราก็นึกว่าเพราะเราไม่ดึกขนาดนี้ใครยังเข้ามาในวังไม่มีหรอก มาก็คงจะที่นัดอ่ะ
อืม
แล้วก็ กางร่มออกมาวุบเข้าไปนั่งในรถ ปุ๊บ ผมสังเกตว่าคือฝนมันตกมากมากมากจนกระทั่งเรา ไม่รู้ว่ารถอะไรแต่รู้ว่ารถมันดีมากอ่ะ น่าจะเป็นรถโรลส์รอย น่าจะเป็นรถโรลส์รอยสีไข่ไก่ แล้วก็มานั่งปั๊บผมภรรยาเข้าไปนั่งก่อนแล้วผมนั่งอยู่ด้านนอก ด้านเบาะหลังนะ ก็ เราก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ขับ
อืม
จากประตูสวนจิตเนี่ย ทางด้านที่เนี่ยมันก็ไปแป๊บเดียวก็ถึงพระที่นั่งอัมพรละ
ครับ
เราไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ไม่ได้พูดแล้วเพราะขณะที่รถเลื่อนไปเนี่ย มันก็มีควันหมอก อยู่ในรถเนี่ยเยอะมากแล้วก็มองไป ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ขับ ออกประตูสวนจิตปุ๊บ ผมก็รู้สึก ขนพองสยองเกล้าเลยนะรู้สึกว่ามันหนาว ก็ มองหน้าภรรยาผม ตอนนั้นอยู่ที่ตึกกสบอก ที่มันแปลกๆว่ะ
อืม
รู้สึกมันแปลกๆ ภรรยาเขาก็จับมือผมบอกรู้แล้วรู้แล้วเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรเขาพาไปเอง คนที่ขับรถนะสารถีอ่ะคนที่ขับรถนะ ก็ใส่ชุดคล้ายๆบรูซลีใส่หมวกคลุมหน้าเห็นแต่ลูกตาแล้วก็ใส่รองเท้า หนัง แบบคล้ายๆรองเท้าขี่ม้าสูงรองเท้าครึ่งน่องอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ชุดสีน้ำตาลแล้วก็มีชุดคอยแต่คือเราดูปุ๊บเป็นแบบมันชุดเก่าอ่ะไม่ใช่ชุดใหม่
อืม อืม
ชุดคน ชุดขับรถรุ่นเก่าอ่ะ ก็ไม่คิดอะไรก็เพราะนึกว่าในวังเพราะเราก็ไม่ได้เคยนั่งรถในวัง สักหน่อยใช่ไหมแต่ผมเอามือไปลูบที่ข้างๆอ่ะเอ๊ะ นี่มันไม้ ปุ่มไม้อ่ะอาจจะเป็นไม้ปุ่มไม้มะฮอกกานีหรืออะไรที่ก็มานิยมทำ รุ่นเก่า รถเก่า
อืม
เขาก็มอง ไม่ว่าเขาก็ไปส่ง เราไม่ได้บอกเขาเลยว่าเราจะไปไหนเขาก็ไม่ได้ถามว่าเราไปไหนเขาไปส่งที่ ข้างในข้างๆพระที่นั่งอนันตสมาคมถ้าไปทางนี้มันทางราชวิถีมันด้านขวามือเข้าไป ปุ๊บแล้วก็มีศาลามันผมจำชื่อไม่ได้เราไปนั่งตรงนั้นปุ๊บ
อืม
เสร็จแล้วก็เราก็เดินขึ้นเข้าวิมานเมฆทางด้านข้าง ก็เดาเข้าไป บอกเอ๊ยังไงวะเนี่ย แล้วก็แปลกๆอ่ะผมก็ขึ้นไปถึงปุ๊บ ก็มันก็ยังไม่ดึกมากอ่ะ คุณเพื่อนอารยาก็บอกพี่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 ก็เรียกมาหนูขอโทษนะหนูไม่ได้รถไปรับอ้าว ไม่รถไปรับแล้วใครไปรับวะเนี่ยแล้วเรานั่งรถใครมาวะเนี่ยนะบอกให้พี่พี่หนูขอโทษนะมันรถหนูไม่ได้ไปรับอ้าวแล้วใครรับอ่ะวันนั้นนะเขาแต่งเสื้อสีม่วง
เออ
แล้วก็มีสายสร้อย เนี่ยไอ้พวกไอ้เขาไม่ได้ใส่คือเขาใส่
สังวาน
สีม่วงๆทั้งชุดอ่ะ
อืม
ไอ้ amethyst มั้ง
อืม
สีม่วงอ่ะ ก็ไม่รู้เรียกอะไรก็ไม่แน่ใจนะ บอกพี่พี่พี่หนูขอโทษอ้าวตายห่าแล้วใครไปรับผมวะเนี่ย แล้วใครไปรับเราวะเนี่ย
ไปรับหน้าตึกด้วย
ไปรับหน้าตึกเลย
ก็ต้องมารับอาจารย์นะ
รับแล้วก็ไปส่งที่ถูกต้องแล้วไม่ได้ไปพูดกันสักคำ วันรุ่งขึ้นพอจากหลังจากนั้นอ่ะก็โทรไปเช็คหลังจากนั้นนะเราก็โทรไปเช็คว่า ใครมารับ
ครับ
เพราะว่าการที่จะเอารถหลวงไปรับใครคนหนึ่งจากที่หนึ่งไปหนึ่งมันต้องมีบันทึกที่
ต้องมีขออนุญาตใช้รถ
ที่รถชนแล้วใช้รถใช่ไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีบันทึกด้วย
บันทึก
แล้วอาจารย์ไม่แปลกใจอะโรลส์รอยมารับอ่ะมันใหญ่มากมันดูแบบ
ก็รู้เลยวันนั้นขึ้นไปบนรถก็รู้แล้วไม่ใช่คนเพราะมันเย็นเหมือนกับเราห้องดับจิตใครเคยเข้าไปอ่ะ
โอ้
เย็นอย่างนั้นเลยแล้วควันเต็มเลยนะควันเต็มก็ใครวะเหมือนแค่เราไอน้ำแข็งขึ้นมา ผมก็ไม่ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยพูดกับใครแต่ผมก็เล่าให้ พี่ชาย พี่ที่คนสนิทคนหนึ่งอ่ะ ตำแหน่งระดับต้นๆที่อยู่ในวังก็เป็นคนสนิท มาก พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงไว้วางพระราชทัยมาก
อืม
ก็บอกเฮ้ยบันทึกสิว่าหาเดี๋ยวคนลืมหมด
อืม
ให้เขียนเพราะผมเป็นนักเขียนอยู่
อ๋อให้เล่าเรื่องนี้
ให้เล่าเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยเล่าให้ฟังหรอกเพราะมันโอกาสไม่มีไง แล้วเราก็ว่าวันนี้มาเจอกันบังเอิญแล้วก็มานั่งคุยเรื่องนี้ได้คุณทำเรื่องผีผมก็จะหลักจะเล่าเรื่องผีให้ฟังไง
อ๋อ อืม
เสร็จแล้วเราก็ คือไปจัดแสดงวันนั้นเสร็จเรียบร้อยมีนำชมอะไรเสร็จเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นเราก็มาถาม ว่าใครมาส่งมารับมันไม่มีเลยไม่มี record เลย
อืม อืม
แล้วผมถามว่ารถคันนั้นมันเข้าไปในสวนจิตได้ยังไงขั้นที่หนึ่งมันต้องผ่านขั้นตอนขั้นที่สองออกมาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วไปส่งตามที่เพราะเราไม่ได้บอกเลยว่าจะไปไหน
อืม ไปไหนอืม
ก็มีคนบอกว่าเนี่ยสงสัยพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะท่านคงห่วงของท่านที่เราเอาจาก พระที่นั่งอัมพรไปวิมานเมฆเนี่ย
วางพรมา อ่า
ท่านคงจัดรถมารับ
เอาของอยู่ที่อาจารย์อาจารย์เอาของมาด้วย
ก็ไม่เราต้องเป็นวิทยากรขึ้นไปดูขึ้นไปดูแลไงก็มีคนก็ไม่ไปดูแลคล้ายๆเป็นภัณฑารักษ์ชั่วคราวอย่างนั้นน่ะ
อ๋อต้องเราต้องไปดูแล อ๋อแต่ก็เป็นคนเหมือนควบคุมดูแล อืม
อธิบายด้วยอะไรด้วยไง
อื
มันก็เลยเป็นเรื่องที่
ม
ควรจะบันทึกไว้ในเรื่อง
เกิดนานยังครับอาจารย์ประมาณปี
ปีประมาณปี คุณต้องไปเช็คงานศิลปาชีพครั้งที่หนึ่งจัดเมื่อไหร่
มอ อ๋อ
นั่นแหละก็ไม่ยากก็คงไปถามที่กรสถาม ท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงจรุงจิต
อ๋อโอ้โห
นะก็น่าจะรู้ว่าใคร
ราวๆครับราวๆสองกว่า สามกว่า27ประมาณนั้นเนาะ
27 ก่อนนั้นนิดหน่อย27
อืม
ก็ตอนนั้นผมก็ทำงาน ถวายอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันนะก็ทำบัญชีทำอะไรถวายอันนี้ที่บางปะอิน
อืม อืม
อันนี้บางปะอินนี่ก็จะเป็นตอนที่สอง
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปแรก เรื่องหลอนในวังสวนจิต นะครับก็ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่า คนที่มารับสารถีคนนั้นคือใครรถหลวงนะครับ รถราชการเนี่ยจะใช้ได้เนี่ยมันต้องมีผู้ขออนุญาตมีผู้เซ็นให้อนุญาตอนุมัติให้ดำเนินการเอาไปใช้ได้นะครับไม่มีบันทึกใดๆแล้วรถอะไรจะเข้าไปรับคนที่อยู่ในวังได้ ไม่มีใครทราบนะครับ เรื่องราว คลิปต่อไปนะครับเรื่องหลอนที่ วังบางปะอินนะครับพบกันในสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะครับ เรื่องหลอนวังบางปะอินนะครับ3ตอนแรกเนี่ย มันเป็นคลิปเก่าที่บันทึกไว้นานแล้วนะครับมันก็เลยจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งคุณภาพของภาพและเสียงอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีเรื่องราวที่แบบเจอกับตัวเอง แล้วก็ฟังมา แล้วก็เจอกับคนที่เขาเจอกับประสบการณ์ด้วยตัวเองมากมายจะเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่ผมเดินทางไป ทำงาน รอนแรมอยู่ท่ามกลางทะเลเนี่ยทั่วโลกเลยเรื่องราวที่ผมพบเจอในการทำงานมีเรื่องหลอนด้วยมีเรื่องแม่ยานางเรือ มีเรื่อง เยอะแยะมากมายไปรวมไปถึงเรื่องพิธีกรรมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง บางเรื่องผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าเราจะอ้างอิงจากบุคคลที่เชื่อถือได้ มีตำราอ้างอิงนะครับก็ ช่องนี้เนี่ยไม่ใช่ของผมคนเดียวหรอกก็จะมีของคนที่มาร่วมแชร์คอนเทนต์ด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่ชอบเรื่องราว ที่ เป็นประสบการณ์โดยตรง นะครับ เอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้ กด Subscribe ติดตามช่องนี้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ